เวลาเรา สวดมนต์เราก็ จิตอยู่ที่พระ อยู่ที่คำสวด ทีนี้พระเนี่ย มันก็เป็นสื่อบารมีที่ท่าน ของท่านนะที่ท่านอธิษฐานนะ มันก็มาที่พระก็มาที่เรา แล้วเราก็อยู่ที่บทสวดด้วย เราก็น้อมบทสวด เขาเรียกว่าไตรสรณาคม ซึ่งอยู่ในโลกเนี่ย ก็มาที่เราอีก แล้วบุญเราอ่ะ บุญที่ทำในอดีตชาติโน้นถึงปัจจุบันเนี่ยถ้ามันมีอ่ะ มันก็มาอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นจิตเราก็ต้องสว่างแน่นอน จิตสว่างแน่นอนนะฮะ หลวงพ่อท่านนึงให้พิสูจน์ไง ตอนที่ฝึกกับท่านนะท่านให้พิสูจน์หมดแหละ สวดมนต์แล้วดีไหมถ้าดีก็ต้องสวดไม่ดีอย่าไปสวด <laughs> สวด จิตอยู่กับพุทธมนต์ คำว่าพุทธมนต์ก็คือบทไหนก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพราะท่านไม่ได้เอาไปด้วยนะ ทิ้งไว้ในโลกนะ เวลาท่านนิพพานไปนะ ท่านก็ไปแต่ความรู้สึก แต่สิ่งที่ท่านสร้างไว้นะก็อยู่ในโลกนะเหมือนเรานี่แหละ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราทำกรรมไว้ในโลกนะ มันก็อยู่ในโลกนะ ทำที่ไหนก็อยู่ที่นั่นนะ แต่จิตเราเป็นตัวบันทึกแค่นั้นเอง ถ้าเรานึกมันก็มานะ ถ้าเราไม่นึกมันไม่มา สวดมนต์นี่แหละท่านบอกเลี้ยงชีวิตได้เลยฮะ เลี้ยงชีวิตเลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่พอเลยท่านบอกเองเลี้ยงชีวิตมนุษย์สัตว์วิญญาณในอนาคตไปอีกไกลเลยท่านบอก ที่แรกหลวงตาก็คิดไม่ออกนะ เพราะไม่ได้ไม่ได้เข้าวัด <laughs> ว่าจริงๆเข้านะไม่ใช่ไม่เข้าเข้าตามประเพณีนะ <laughs> เข้าตามที่เขาเข้ากันนั่นนะ วันสำคัญนั่นนะเราก็เข้าวัดอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้เข้าไปเพื่อ เพื่อฝึกให้เข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์จริงๆไง ไปเจอหลวงพ่อท่านท่านบอกท่านบอกไม่ได้นะเองต้องฝึก เพราะว่าการ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันไม่ใช่น่ากลัว มันเป็นธรรมชาติ ถ้าเองไม่ฝึก วันนี้ หรือชาตินี้ ข้างหน้าเองก็ไม่ฝึกอยู่เดียวแหละท่านบอกมันก็ไปตามกรรมท่านบอก เองก็ไปตามกรรม เหมือนมนุษย์ทุกทุกวันเนี่ย ที่เราเห็นมาเนี่ย ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมันหรอกอะมันไปตามกรรม ถ้ามันทำกรรมดีก็โอเคสาธุ <laughs> ถ้ามันทำกรรมไม่ดีมันก็ตกภูมิแหละ